น้องวูดดี้ สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทยพิรมน การกุวิทิตจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยานะคะ หรือว่าหมอแป้งนะคะ อันนี้เราก็อยู่กับน้องสองตัวนะคะ อันนี้น้องวูดดี้นะคะ อายุ สิบสาม ปี ส่วนตัวนี้วินนี่นะคะ อายุกี่ปีคะ สิบขวบใช่ไหมคะหนู นะ เวลาเราเลี้ยงน้องนะคะ เราก็ต้องดูแลทำความสะอาดนะ นอกจากดูแลทำความสะอาดแล้ว จะพูดด้วยใช่ไหม เราก็ดูสุขภาพน้องนะคะ เช่นดูฟันนะ ดูฟันเป็นอย่างนี้นะ อ่ะดูลิ้นหน่อยค่ะ แลบลิ้นหน่อย แลบลิ้นหน่อยเนี่ย ดูลิ้นนะ <laughs> แล้วก็ดูตานะคะ ว่าเป็นยังไงนะ อย่างตัวนี้อายุเยอะแล้วนะ ตามันก็จะมองไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยชัดนะคะ ตาก็จะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ อย่างตัวนี้เขาจะชอบเป็นอาการแบบเนี้ยค่ะ ติดคอนะคะ ก็คืออาจจะหนึ่งด้วยอ้วนเนาะ ก็เลยทำให้หลอดลมมันตีบง่ายนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ดูตรงข้างหลังเนาะ ว่าเวลาเขาขับถ่ายมา สีอุจจาระเป็นยังไงนะคะ อย่างแผนโบราณเราก็ดูสี สีอุจจาระได้นะคะ อย่างสีแดงอย่างเงี้ยเนาะ สีแดงก็ธาตุน้ำไม่ค่อยดีนะคะ สีเขียวก็ธาตุไฟไม่ค่อยดี แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เราก็ดูอารมณ์นะ เวลาดูว่าอารมณ์เป็นยังไง อารมณ์หงุดหงิดไหม ถ้าหงุดหงิดอย่างนี้ก็คือหัวใจเขาไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าอารมณ์ไม่ค่อยดีก็หัวหัวใจแผนไทยไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย ตอนนั้นเราไม่รู้เนาะ เลี้ยงแล้วก็โดนยุงกัด พอโดนยุงกัดก็เป็นพยาธิหนอนหัวใจนะ ก็เลยอารมณ์หงุดหงิดง่ายนิดนึงนะ ตัวนี้วูดดี้ อ้าว เสร็จแล้ว